ค่ะก็ ขอสวัสดีนะคะ สวัสดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในรายวิชาของภาษาไทยนะคะ ที่ก็สอนโดยครูเดียนะคะ ก็นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่า เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ วันนี้นะคะครูขอบอกว่าเราจะได้เรียนกันเรื่องของความหมายของ คำศัพท์ท้ายบทนะคะ ในเรื่องของอ่านเพิ่มเติมความหมายนะคะครูก็คัดมาในบางคำนะคะ ที่นักเรียนควรรู้นั่นเองนะคะ และครูเชื่อว่านักเรียนนั้นได้ไปอ่านกันมาบ้างแล้วนะคะ ในส่วนของคำศัพท์ท้ายบท ในส่วนหัวข้อของอ่านเพิ่มเติมความหมายนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปศึกษาพร้อมกันเลยนะคะว่าที่เราอ่านนั้น มีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะไปดูเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของอ่านเพิ่มเติมความหมายเนาะคำแรกนะคะคำแรกคำว่าควายเหล็ก ควายเหล็กนี่แปลว่า เครื่องจักรที่ใช้ไถนาแทนควาย มีคนขับเวลาไถนั่นเองนะคะก็ เป็นพูดง่ายๆคือสมัยก่อนเขาใช้ควายใช่ไหมคะใช้ควายที่เป็นสัตว์นั่นเองนะคะในการไถนาแต่สมัยนี้เป็นอุปกรณ์และเป็นเครื่องจักรและเวลาที่เราจะไถนาเนี่ยต้องมีคนขับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแทนไปว่าควายเหล็กนั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะนักเรียนคำว่าคาวบอยนะคะคาวบอยที่หมายถึงคนเลี้ยงวัวเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโคบานนั่นเองนะคาวบอยก็คือคนเลี้ยงวัวนะหรือว่าเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโคบานนะคะ ต่อไปคำว่าเคียว คำว่าเคียวก็คือเครื่องมือเกี่ยวข้าวและหญ้า ทำด้วยเหล็กมีรูปโค้งและแถมไหมคะมีความคมอย่างมากเลยนะคะเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวข้าวนั่นเองก็คือเคียวนะมีโค้งๆนะเป็นเหล็กโค้งๆครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนนั้นน่าจะเคยเห็นมาบ้างนะคะ คำต่อไปคำว่าฉาง ฉางก็คือสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ สำหรับเก็บข้าวหรือว่าเกลือ เคยได้ยินไหมฉางเก็บข้าวเก็บเกลือนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งปลูกสร้างสำหรับการเก็บข้าวหรือเกลือนั่นเองนะก็เป็นความหมายของคำว่าฉาง คำต่อไปคำว่านายทุน นายทุนก็คือผู้ลงทุนประกอบการหรือที่ผู้ หรือผู้ที่ออกทุนให้กับผู้อื่นเนี่ยประกอบกิจการนั่นเองอันนี้คือนายทุนนะคะความหมายของนายทุน คำต่อไปคำว่ากระหึ่ม กระหึ่มก็คือเสียงก้องกังวานเลยมีเสียงก้องกังวานโอ้ดังกระหึ่มไปทั่วเลยนะคะนี่คือความหมายของมันนะคะ ไปนะคะเรียนมาดูคำต่อไปก็คือคำว่าคำนึง คำนึงก็คือคิดทบทวน นึกตรองเราคิดทบทวนเรา นึกคิดไต่ตองซิว่าเราทำอะไรไปบ้างแล้ว ส่งงานครูหรือยังเอ๊ะส่งครบหรือยังนะคะเราคิดทบทวนดูนะคะความหมายของคำว่าคำนึงนั่นเองคำต่อไปนะคะเรียนคำว่าค้างคาใจ ค้างคาใจก็คือ ยังมีความรู้สึกอยู่ในใจในเรื่องนั้นๆอยู่ เรายังค้างคาใจเรื่องอะไรนะแสดงว่าเรายังรู้สึกอยู่ในใจนะ เอ๊ ส่งงานวิชาภาษาไทยครบหรือยังอันนี้คือค้างคาใจอยู่นะคะ คำต่อไปคำว่ามหกรรมนะคะคำว่ามหกรรมก็คือ งานที่จัดอย่างยิ่งใหญ่เลยงานที่จัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะเป็นมหกรรมต่างๆ การเกษตรได้ไหมได้นะเกี่ยวกับรถยนต์ได้ไหมได้นะคะงานเกี่ยวกับเสื้อผ้าได้ไหมคะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่จัดอย่างยิ่งใหญ่เขาเรียกว่ามหกรรมนั่นเองนะคะ เรียกมาดูคำต่อไปนะคะคำต่อไปก็คือคำว่าละลานตา ละลานตานะคะก็หมายถึงคำว่า ตื่นตา นะอย่างเช่นอะไรผู้คนมากมายละลานตาเลยประมาณนี้นะคะละลานตาก็คือตื่นตานั่นเองนะ ต่อไปคำว่าเชิงตะกอนเชิงตะกอนก็คือฐานที่เขาทำขึ้นมาสำหรับเผาศพนั่นเอง ที่อาจจะก่อเป็นไม้เอามาเรียงเรียงเรียงกันนะคะทำเป็นฐานขึ้นมาแล้วก็เอาศพไปวางไว้เป็นไว้เผาศพจึงความหมายของคำว่าเชิงตะกอนนั่นเองนะมีที่มาอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะคำว่าสำทับสำทับก็แปลได้ว่าย้ำ หรือกำชับนั่นเอง ย้ำหรือกำชับนะคะครูอาจจะสำทับกำชับเธอว่า อย่าลืมส่งงานนะคะเดี๋ยวจะไม่มีคะแนนอันนี้ประมาณนี้คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปคำว่าริ่ง ริ่งก็คือเสียงร้องของเรไร เรไรนี่ก็คือสัตว์นั่นเองนะเสียงริ่งร้องเรไรเลยนะ ต่อไปคำว่างานมหรสพงานมหรสพก็คือการเล่นรื่นเริงมีโขนมีละครนะคะในสมัยก่อนเนี่ยมีโขนมีละครเป็นต้นนี่คืองานมหรสพแต่สมัยนี้ก็จะมีอะไรคะมีดนตรีนะมีลิเกได้ไหมได้นะคะมีดนตรีมีลิเกมีหนังกลางแปลง นี่คืองานมหรสพนะคะ ต่อไป คำว่าเทคนิคเทคนิคก็คือศิลปะหรือกลวิธีเนี่ยเฉพาะวิชานั้นๆอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคะที่สำหรับนักเรียนจะสำหรับวาดรูปหรือระบายสีนี่คือยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ในส่วนของคำต่อไปนะคะนักเรียนคือคำว่า ลีลา ลีลาก็คือท่าทางอันงดงามนะคะหรือลีลาการแสดงนั่นเอง ลีลาก็หมายถึงท่าทางอันงดงามหรือลีลาการแสดงนั่นเอง คำต่อไปคำว่าสูจิบัตรเนี่ยนักเรียนบางคนชอบอ่านผิดนะไปอ่านสูติบัตรไม่ใช่นะคำของเขาที่ถูกต้องก็คือสูจิบัตรนะคะสูจิบัตรก็คือใบแจ้งกำหนดการต่างๆเช่นสูจิบัตรการแสดงอันนี้คือสูจิบัตรการแสดงไม่ใช่สูจิบัตรที่แปลว่าใบเกิดนะอันนี้ความหมายของ ในนั้นที่นี้ที่เราเรียนกันเนี่ยนะคะเพราะครูเอามาจากท้ายบทนะคะมันก็คือสูจิบัตรการแสดงนั่นเองเนาะเหมือนกับแจ้งกำหนดการว่าอาจจะเปิดการแสดงวันนี้ที่นี้ณสถานที่ไหนเวลาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ คำต่อไปก็คือกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรก็หมายถึง มิตรที่ดีก็หมายถึงเพื่อนนั่นแหละนะเพื่อนที่ดีนั่นเองก็คือกัลยาณมิตรนะคะ คำต่อไปคำว่าบานบุรี บานบุรีก็คือชื่อไม้พุ่ม รอเลื้อยชนิดหนึ่ง ลำต้นแข็งๆนะแต่ตรงปลายกิ่งเนี่ยทำไมอ่อนโค้งอันนี้คือบานบุรีนะคะ คำต่อไปคือคำว่ามโหฬารมโหฬารคือยิ่งใหญ่ มโหฬารแปลว่ายิ่งใหญ่เลย เหมือนกับสร้างบ้านโอ้โหบ้านหลังนี้ใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะ คำต่อไปคำว่ายุ้ง ยุ้งแปลว่าสิ่งปลูกสร้างสำหรับเก็บข้าวเปลือก หรือเก็บข้าวโพดนั่นเอง เราก็เคยได้ยินมาแล้วอย่าเคยได้ยินที่คุ้นเคยแล้วก็คำว่ายุ้งข้าวนั่นเองนะคะนักเรียนคำว่ายุ้งข้าวนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูคำต่อไปนะคำต่อไปคือคำว่าหรดี หรดีหมายถึงทิศตะวันตกเฉียงใต้หรดีคือทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองต่อไปนะคะคำว่าประจิมประจิมหมายถึงทิศตะวันตกนะคะประจิมหมายถึงทิศตะวันตก ต่อไปบูรพาบูรพาหมายถึงทิศตะวันออก บูรพาหมายถึงทิศตะวันออกนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะในส่วนของอ่านเพิ่มเติมความหมายเนาะทีนี้มาดูในส่วนของงานนะคะครูจะตามงานหน่อยนะคะขอสรุปทบทวนงานมาให้ดูหน่อยนะคะ งานของนักเรียนชั้นป .6 เนี่ยงานครั้งที่1ก็จะมีบทที่1เนาะบวกกับการหาพยางค์เนาะที่หา2พยางค์3พยางค์นะคะที่ครูสั่งนะคะงานครั้งที่2ก็บทที่2เนาะครั้งที่3ก็บทที่3บวกกับคลิปที่1นั่นเองนะ งานครั้งที่4ก็คือบทที่4ส่วนงานครั้งที่5คือบทที่5บวกกับคลิปที่2นะคะ งานครั้งที่6ก็คือบทที่6บวกกับคลิปที่3นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งเลยนะ รีบๆทำรีบๆทยอยส่งได้แล้วนะคะ ส่งมาบ้างบางส่วนที่นักเรียนทำเสร็จแล้วอันทำเสร็จไหนนักเรียนก็ส่งมานะคะครูจะ ได้กรอกคะแนนให้นักเรียนแล้วนะ ครูจะต้องกรอกคะแนนแล้วนะคะสำหรับคนที่ส่งครบแล้วนะคะ ก็สำหรับป .6 นั้น ขาดอยู่อีกแค่นิดเดียวนะคะคือคลิปที่3เองนะถ้าคลิปที่3ส่ง ก็นักเรียนคนนั้นก็จะส่งครบเลยนะครูจะแจ้งในครั้งต่อไปนะคะส่วนบางคนก็ส่งมาครึ่งครึ่งทางแล้วบางคนก็ กำลังทำอยู่ครูเข้าใจเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทยอยส่งได้แล้วนะคะจะได้มีคะแนนแล้วครูก็จะเอาคะแนนที่นักเรียนส่งเนี้ยไปบวกกับคะแนนในรายวิชาอื่นด้วยเพราะว่ามันแสดงถึงความรับผิดชอบของนักเรียนเนาะในการส่งงานนะคะส่วนคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะครูฝากเลยนะรบกวนหน่อยนะว่าเอางานทั้งหลายนะคะตั้งแต่ครั้งที่1ถึงครั้งที่6เนี่ยไปบอกเพื่อนๆที่เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาดูด้วยนะคะแล้วก็ ฝากบอกเพื่อนว่าให้ส่งงานด้วยนะคะเวลานักเรียนส่งงานนักเรียนส่งงานนักเรียนก็ส่งภาพมาถูกแล้วนะแล้วนักเรียนสร้างอัลบั้มแล้วใส่ชื่อไว้เลยค่ะบทที่1ค่ะบทที่2ครับบทที่3บวกคลิปครับอะไรนี้ก็บอกมาก็ได้นะแล้วครูจะได้ให้คะแนนถูกครั้งหน้าครูจะ มาบอกรายชื่อสำหรับคนที่ส่งครบแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่ติดตามรับชมจน จบคลิปนะคะแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับนักเรียนที่จะนำงานนะคะไปแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้รับทราบนะคะว่าเขาขาดงานอะไรบ้างนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะพบกันครั้งต่อไปนะคะ